Trust me, Thailand is a lot safer than the UK. I honestly believe that. In the UK, if I was to walk home at night, even I understand obviously for men it's a lot easier than women, but even I'm like, I'm looking around, I'm scared.
Yeah, I get that. ครับ
Here, it's not the same. It's not the same.
The environment's not the same.
Yeah.
There's bad people everywhere, but the environment is not the same.
Yeah.
Like สำหรับหนูนะ
ครับ
เกิดเติบโตที่ลอนดอนอยู่ก็เหมือนกัน โอ้โห
รู้เรื่อง
ไม่ต้องพูดเลยนะ ออกไปข้างนอกปุ๊บ รู้สึกแบบไม่ปลอดภัยเลย
Yeah.
ต้องระวังโทรศัพท์ ต้องระวังตัว ต้องระวังคนบ้า ต้องระวังทุกอย่างอะพี่ แต่ออกไปข้างนอกในเมืองกรุงเทพสบาย
Chill.
ไม่ต้องเครียด แล้วหนูเป็นผู้หญิงนะ หนูไม่รู้สึกแบบอันตราย ไม่ปลอดภัย ไม่รู้สึกเลยนะ จริงๆ มันแตกต่างมาก
เปรียบเทียบไม่ได้ You can't compare.
เปรียบเทียบไม่ ได้
You can't compare. It's just not the same. Like the UK is just, yeah. Your phone is gonna get stolen if you go to London. If you have your phone out, it's gonna get stolen.
Yeah.
ว่าเขาขโมยโทรศัพท์แบบอะไร
Steal?
steal มันมากขึ้นทุกวันเลยพี่ ทุกวันหมดไปไม่รู้กี่ร้อยโทรศัพท์อ่ะ
Yeah.
ไม่รู้
หายอีกแล้วเหรอ
Your phone got stolen.
Yeah.
Yeah.
เอาเขาโดนเหมือนอะไรเราอะ
โดนสิพี่ แล้วหนูเป็น Londoner นะ
กี่ตัวเอ้ยกี่อันพูดเลย
อันเดียว อันเดียวแต่ว่ารู้แบบหลายคนหลายคนมากเลยที่โดนอ่ะแบบหลายคน
อันเดียว อันเดียวก็เยอะ เรา เราคือเราเดินอยู่แล้วมันปื๊ดไปหรือยังไง
กระชากใช่ไหม
เอออยู่โดนยังไงแบบกรณี
กระชาก ของหนูนะ ใส่กระเป๋าเสื้อ
อ่ะ
เขามา pickpocket เดิน
หายไปเลย
เดินเยาวราชที่ในเมืองลอนดอนอะแล้ว
เยาวราชมีอ๋อมีเยาวราช
มีเยาวราชมีเยาวราช
เออ
เดินเดินใส่กระเป๋าแล้วแบบฟัง AirPod อยู่ใช่ไหมแล้ว you know when the AirPod
หายไปไหนวะ
มันตุ้มๆอะโทรศัพท์หายไปไหนล้วงเขาล้วงกระเป๋า
ไปแล้ว
เออ หายไปเลย
ไปแล้ว
ทันที 5 วินาทีนะ
Oh my god, so professional นะ
น่ากลัว Professional มาก It's a business จริง ๆ อ่ะพี่
What about the police? ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ เขาจะทำอะไรอ่ะ
เรายังมองไม่เห็นเลยว่าใครก็ไม่รู้
นี่ไง แล้วกล้องก็ไม่มีอ่ะ
Bad luck, sorry.
Bad luck, exactly.
อ๋อ
แล้วไง
Yeah.
เขาก็ fix ไม่ได้เนาะ
อืม